เราไม่ได้ทำแล้ว
ครับ
อ๋อ
มันทะเลาะกัน
ก็เจ้าของดั้งเดิมก็เลยปิดเลย
ปิดเลยไม่ไม่เข้าแล้ว
ต่อไป
ใช่แต่เขาโกรธมากกับกลุ่มเลี้ยงโค ที่ดู
อ๋อ
ด้านหลังซึ่งมันอยู่ในบริเวณที่ของ
ครับ
ที่
แบ่งให้ปลูกห้าสิบไร่
เออไว้ปลูกหญ้า
พอปลูกแล้วห้าสิบไร่ไม่พอ
สี่ห้าเจ็ดนั้นเดี๋ยวเราไปว่ากัน
บุกเขาอีกเอาก็มาแจ้งความกัน ทั้งนั้นที่ไม่มีสิทธิ์ทั้งสองฝ่ายเลย
บุกร้อน เดี๋ยวต้องขับรถแล้วผมพาไปดูแปลงผมก็ติดป้ายแล้วก็เราไปดู เพื่อแค่ผม แต่พี่ดูทั้งแปลงนะ ตามที่ดูเลยในภาพเนี่ยถ้าพี่เป็นเจ้าของเนี่ยพี่โกรธไหม
ประชุมผมจำได้เลยนะ
แต่ต้องไปถามที่ดินดูนะทำไมพูดอย่างนั้น
เออเขาไหมล่ะ
ต้องให้ต้องให้พี่ไปถามที่ดินว่าทำไม ทำไมพูดอย่างนั้น
ห้ารายสิบรายเนี่ยอยู่ประมาณห้าร้อยรายที่เหลือคือนายทุนกลอมหมดเลย ถึงเช้ามันนี่รักอยู่เรือ แต่ปล่อยให้เกิดสภาพ
เออตรงนี้ เผื่อจะส่งให้กับตาก่อนได้ได้ได้เบียร์คาตาก่อนเมื่อไหร่
ค่ะซึ่งนี้เราอีให้